พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ67ดิฉันได้ขอแปรยติตัดลดงบประมาณในมาตรา 18 ของกระทรวงพลังงานลง 5% ด้วยกันค่ะซึ่งดิฉันจะขออภิปรายถึงเหตุผลในการขอปรับลดงบประมาณที่เป็นงบประมาณของกระทรวงพลังงานที่อาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้ และก็เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่ากระทรวงพลังงานแม้จะเป็นกระทรวงที่งบประมาณน้อยแต่มีขุมทรัพย์พลังงานมหาศาลซ่อนอยู่พิสูจน์ได้จากรัฐวิสาหกิจ3แห่งที่ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ทราบกันดีค่ะว่ารายได้ของรัฐวิสาหกิจที่เกี่ยวกับพลังงาน3แห่งนี้รวมกันนะคะมีรายได้มากกว่างบประมาณของทั้งประเทศและคิดเป็น 20% ของมูลค่า GDP ของประเทศด้วยค่ะ ท่านประธานคะเรื่องที่ดิฉันจะอภิปรายจึงเกี่ยวกับผลประโยชน์ของประเทศที่มีมูลค่ามากมายหลายแสนล้านบาทค่ะท่านประธานคะเมื่อย้อนกลับไปปี 61 หลังจากที่ปตท.สผ.นะคะได้สิทธิ์ในการประมูลแล้วก็สำรวจผลิตปิโตรเลียมในทะเลอ่าวไทยที่แหล่งเอราวัณแล้วก็บงกชนะคะไปถือครองนะคะทำให้เชฟรอนบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานของอเมริกาที่เคยเป็นผู้ถือครองสัมปทานในแหล่งเอราวัณมาอย่างยาวนานนะคะได้พ่ายแพ้ตกทะเลอ่าวไทยไปและเมื่อเชฟรอนแพ้ประมูลนะคะก็ต้องทำแผนรื้อถอนแท่นผลิตปิโตรเลียมและส่งมอบทรัพย์สินทั้งหมดคืนให้กับรัฐค่ะ ปัญหาของข้อพิพาทที่ทำให้เชฟรอนนะคะได้ทำการยื่นฟ้องต่ออนุญาโตตุลาการรัฐบาลไทยนะคะเกิดมาจากตรงนี้ค่ะในประเด็นที่เกี่ยวกับกรณีข้อพิพาทค่าใช้จ่ายในการรื้อถอนแท่น เป็นแท่นผลิตปิโตรเลียมนะคะที่กรมเชื้อเพลิงธรรมชาตินะคะให้ทางเชฟรอนเนี่ยได้เป็นผู้รับผิดชอบในการรื้อถอนแล้วก็รับผิดชอบในส่วนของค่าใช้จ่ายเมื่อสิ้นสุดสัญญาสัมปทานลงนะคะ ซึ่งเชฟรอนนะคะก็ได้ส่งหนังสือยืนยันแล้วก็พูดถึงการรื้อถอนแท่นที่ใช้ในการประกอบกิจการปิโตรเลียมนะคะว่าตนเองนะคะมีหน้าที่รับผิดชอบการรื้อถอนแท่นแค่ 49 แท่นที่ไม่ได้ส่งมอบให้แก่รัฐบาลตามสัญญาตามสัมปทานเพียงเท่านั้นค่ะส่วนอีก 142 แท่นที่ส่งมอบให้รัฐไปนะคะก็เป็นหน้าที่ของรัฐค่ะในการที่จะดำเนินการเรื่องนี้เพื่อเป็นไปตามสัญญาสัมปทานเดิมที่เคยทำกันไว้ตั้งแต่ปี 2515 ค่ะ แต่หลังจากรัฐประหารปี 59 นะคะรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ค่ะก็ไปแก้กฎกระทรวงย้อนหลังทำให้ผู้รับสัมปทานอย่างเชฟรอนก็ต้องมาชี้แจงนะคะว่าประเด็นนี้เนี่ยต้องไปสู้กันในอนุญาโตตุลาการในประเด็นหลักการที่ว่ากฎหมายที่ออกมาใหม่เนี่ยเป็นการออกมาภายหลังแล้วจะมีผลบังคับใช้ย้อนหลังกลับไปได้หรือไม่ แล้วเรื่องนี้ก็ต้องถามไปที่กรรมาธิการว่าการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในวันนี้และพลเอกประยุทธ์ในวันนั้นไม่ดำเนินการตามนโยบายพลังงานและเป็นการดำเนินการตามนโยบายพลังงานที่ผิดพลาดบกพร่องปล่อยปละละเลยไม่รอบคอบไม่รัดกุมเช่นนี้จะดำเนินการเอาผิดอย่างไรกับรัฐบาลประยุทธ์หรือไม่ ท่านประธานคะที่ฉันอภิปรายงบประมาณส่วนนี้เป็นปีที่ 4 แล้วค่ะและวันนี้เราเปลี่ยนรัฐบาลแล้วและดิฉันก็คงต้องตั้งคำถามดังๆไปยังรัฐบาลที่มาจากพรรคเพื่อไทยค่ะที่สู้รบปรบมือกับรัฐบาลของคุณประยุทธ์มา10 ปี ในวันที่ท่านเคยลั่นวาจาเอาไว้ว่าวันใดที่คุณประยุทธ์เนี่ยนะคะหมดอำนาจพรรคเพื่อไทยนี่แหละจะเล่นงานคุณไม่ใช่แค่เอาผิดต่อความเสียหายที่พลเอกประยุทธ์ก่อไว้กับประเทศชาตินี้ค่ะแต่ต้องทำให้คุณประยุทธ์ในวันที่ลงจากอำนาจต้องย้ายไปอยู่บ้านหลวงหลังใหม่ที่เรียกว่าเรือนจำแต่วันนี้ค่ะนอกจากรัฐบาลจะไม่เอาผิดอะไรพลเอกประยุทธ์ยังอยู่สบายแถมรัฐบาลเพื่อไทยยังต้องมาตามชดใช้ความเสียหายให้กับรัฐบาลประยุทธ์อีกด้วยค่ะ ท่านประธานคะปัญหาจากการดำเนินงานที่ผิดพลาดบกพร่องขาดความรอบคอบและไม่รัดกุมนี้ทำให้รัฐบาลต้องอนุมัติงบประมาณสำหรับใช้ต่อสู้คดีนี้ไว้อยู่ที่450 ล้านบาทในการที่จะจ้างที่ปรึกษาทางกฎหมายทั้งในประเทศและต่างประเทศซึ่งในปีที่ผ่านๆมานะคะกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติก็ขออนุมัติงบไปใช้จ่ายในเรื่องของการดำเนินการในด้านค่าอนุญาโตตุลาการรวมถึงการจ้างที่ปรึกษาทางกฎหมายไปแล้ว ท่านประธานคะจากความผิดพลาดนี้ค่ะเป็นความผิดพลาดของคนคนเดียวนำมาซึ่งเหตุการณ์ที่ส่งผลให้ประชาชนคนไทยต้องมารับผิดชอบใช้จ่ายเงินงบประมาณไปกับค่าใช้จ่ายซึ่งไม่ควรจ่ายแต่พวกเราทุกคนต้องถูกบังคับให้จ่ายค่ะถึงแม้วันนี้จะยังไม่มีคำชี้ขาดจากอนุญาโตตุลาการนะคะแต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะท่านประธานเป็นความเสียหายต่อประเทศชาติประชาชนและสิ่งที่ประชาชนต้องเสียนับเป็นค่าใช้จ่ายที่แพงอย่างมากค่ะ ความเสียหายที่1นะคะก็คือค่าใช้จ่ายในการดำเนินการระงับข้อพิพาทระหว่างรัฐบาลไทยกับเชฟรอนซึ่งในปี 63 คุณประยุทธ์อนุมัติงบกลางจำนวน52ล้านบาทและในปี 65 รัฐบาลก็อนุมัติงบประมาณอีก185ล้านบาท และปี 66 ก็ยังมีการอนุมัติงบประมาณอีก56ล้านบาทจนมาถึงปีนี้ค่ะกรมเชื้อเพลิงพลังงานธรรมชาตินะคะก็ขอจัดสรรงบประมาณเพิ่มอีก 80.2 ล้านบาทรวมตั้งแต่ปี 63 จนมาถึงปีนี้เราใช้จ่ายงบประมาณไปมากกว่า 374 ล้านบาทแล้วค่ะ ส่วนความเสียหายที่2นะคะก็เป็นเรื่องของผลกระทบที่ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่อการใช้กฎหมายอย่างไม่เป็นธรรมค่ะทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศเสียหายกระบวนการยุติธรรมในประเทศขาดหลักนิติธรรมที่น่าเชื่อถือซึ่งเป็นต้นทุนที่พวกเราทุกคนต้องสูญเสียและเป็นมูลค่ามหาศาลที่ประเมินค่าไม่ได้ที่พวกเราต้องจ่าย ความเสียหายที่3ค่ะก็คือความเสียหายจากกรณีพิพาทที่มีการฟ้องร้องกันครั้งนี้นะคะในการที่ส่งมอบพื้นที่ล่าช้าและกระทบกับการผลิตก๊าซธรรมชาติค่ะทำให้การผลิตไม่เป็นไปตามเป้าหมายแล้วก็การนำเข้าก๊าซ LNG เนี่ยเข้ามาทดแทนในการนำเข้าก๊าซเนี่ยทำให้เรามีต้นทุนที่สูงมากขึ้นเป็นภาระที่ซ้ำเติมพี่น้องประชาชนที่ต้องแบกรับต้นทุนพลังงานที่สูงมากขึ้นจากความบกพร่องและไม่รัดกุมของรัฐบาลแทนที่รัฐบาลจะเร่งรื้อถอนแท่นนะคะเพื่อจะให้ผู้รับสัมปทานรายใหม่เข้ามาดำเนินการ แต่ว่าการส่งมอบพื้นที่มันล่าช้ามากค่ะกระทบต่อการผลิตก๊าซแล้วทำให้ก๊าซเกิดการขาดแคลนจึงต้องนำเข้าก๊าซมาทดแทนจากต่างประเทศค่ะความเสียหายที่4ค่ะก็คือการเจรจาประโยชน์ให้สิทธิสำรวจแล้วก็ผลิตปิโตรเลียมครั้งที่24ที่เพิ่งประมูลไปและมีผู้ได้รับสัมปทานเป็นปตท.สผ.และเชฟรอนนี่จึงถือเป็นการเจรจาคืนสิทธิ์และเอาประโยชน์ของชาติไปต่อรองเจรจาแลกมาหรือไม่ประเทศชาติและประชาชนต้องสูญเสียอะไรไปบ้างสุดท้ายค่ะท่านประธานนี่ไม่นับว่าเป็นการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์โดยเอาทรัพยากรสาธารณะของเรานะคะมาเป็นตัวประกันแต่การเจรจาครั้งนี้จะส่งผลกระทบไปยังการเจรจาหาทางออกข้อพิพาทพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาด้วยและอาจจะนำไปสู่การที่ประเทศชาติและประชาชนจะสูญเสียผลประโยชน์จากความไม่รอบคอบและผิดพลาดของรัฐซ้ำรอยเดิมอีกด้วยหรือไม่กรรมาธิการและรัฐบาลค่ะจะต้องตอบคำถามเรื่องนี้กับสภาแห่งนี้ค่ะและทั้งหมดนี้จึงเป็นสาเหตุที่ดิฉันจึงเห็นควรให้ตัดงบประมาณของกระทรวงพลังงานลง 5% ด้วยค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน